สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยแบบนาน สำหรับแพลวแพลวคิดว่านานเพราะว่าปกติแพลวอัดลงทุกวันใช่ไหมแล้วก็แพลวพักไปช่วงหนึ่งเนื่องจากสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำอย่างเช่น เพิ่มน้ำหนัก อะไรเคลียร์งาน เพราะว่าเดี๋ยวไปจีน วันนี้ก็คือวันที่ 8เดี๋ยวแพลวจะไปจีนวันที่ 10 นะคะ วันนี้ก็เลยเป็นวันหยุดไง ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปดีกว่า เป็นไง แพลวดูอ้วนขึ้นไหม แพลวเพิ่มขึ้นมา 2 ตอนนี้น่าจะประมาณ 45 ได้แล้วนะคะ จาก 43 ก็เพิ่มขึ้นมา 2 โล ก็ โอเค ก็รู้สึกเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น วันนี้ก็อาจจะดูตัวใหญ่กว่าเดิมแบบเยอะนิดนึง เพราะว่าแพลวใส่เสื้อเป็นทรง oversize นะคะ วันนี้จะเข้าไปคลินิกก่อนไป อาจจะให้วิตามิน แล้วก็ ทำหน้านิดนึง อาจจะมาร์กหน้าหรืออะไรก็เดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปจีน เราน่าจะต้องถ่ายกันยาวๆ แพลวน่าจะมีถ่ายรูปแบบเยอะมากๆ แพลวก็เลยนิดนึง เดี๋ยวเราไปหาพี่หมอกันนิดนึงนะคะ หลังจากไปหาพี่หมอปุ๊บเราก็จะไปเล่นกับน้องทอไหม น้องทอไหมก็คือตอนนี้น่าจะรออยู่ที่บ้านนะคะ บ้านก็ไม่ไกลจากคลินิกมาก วันนี้ต้องป่วนแน่ๆ ด้วยความที่ว่าวันนี้เดี๋ยวไปเล่นกับทอไหมนะคะ ก็เลยใส่แบบเป็นชุดแบบสบายๆ เป็นเสื้อ oversize แล้วก็กางเกงแบบ กางเกงอะไร เกงเลกกิ้งมั้ง จะเป็นเลกกิ้งขาสั้น แล้วก็รองเท้าผ้าใบ นี่ขึ้นมา2 โลเองนะคะเนี่ยในกล้องมันดูแบบ บวมจัง ก็อย่างว่าแหละเนาะ ดาราเขาก็เลยต้องแบบตัวเล็กๆไง เพราะว่าเขาจะได้ขึ้นกล้อง แต่ของเราก็ไม่ เราเอา ความสบายใจว่า ตอนนี้แพลวสบายใจที่ 45 นะคะ แพลวว่ากำลังตัวจริงกำลังโอเค ในกล้องอาจจะบวมนิดหน่อยไม่เป็นไรช่างมัน รถติดจง ไปขึ้นทางด่วนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปจีนกันทั้งหมด 1 อาทิตย์เต็มๆเลยนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 17 บิน 10 กลางคืนเลยนะคะ น่าจะถึงแบบ ไม่แน่ใจว่าจะถึงจีนกี่โมง พอดีเพื่อนที่จีนเป็นคน book flight ให้ พอไปถึงปุ๊บก็จะมี พบปะสังสรรค์กับ เพื่อนๆตำรวจที่จีนนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ แพลบินลงกวางโจวก่อนแล้วก็ไปเซี่ยงไฮ้ต่อ ไปทั้งหมดมัน 7 วันอะแพลคิดว่าน่าจะได้ถ่ายคลิปยาวๆอะน่าจะมี 7 คลิป 7 วัน ก็เหมือนเดิมนะคะ แพลก็ พยายามที่จะลงให้ได้ทุกวันเหมือนก่อนหน้านี้ ก็คือหลังจากออกโรงพยาบาลมานะคะ ที่หายไปก็คือแพลก็มาแบบรักษาตัวเองดูแลสุขภาพเข้าฟิตเนส กิน พยายามกินอันนี้แบบเป็นเรื่องที่เหนื่อยสำหรับแพลมากคือการกินนะคะ เพราะแพลน้ำหนักลดง่ายมาก พอกินเยอะปุ๊บ ก็แบบแป๊บเดียวมันก็ลงแล้วอะมันเลยจะต้องกินแบบกินเยอะมากๆนะคะ พอกินเยอะมากๆปุ๊บแพรก็จะเริ่มเครียด เพราะบางทีเราก็ขี้เกียจกิน แต่ตอนนี้ก็คือน้ำหนักก็โอเค คงที่แล้ว 45 คงที่ที่ 45 คงที่มา 3 วันแล้วนะคะ แบบไม่สวิงเยอะ เราก็โอเค งั้นตอนนี้ก็เราก็พักที่ 45 กันก่อน เพราะว่าเป็น 2 กิโลที่เหนื่อยมากๆ ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลนะคะ พี่ๆก็มาเม้นบอกว่าแบบแพลวหายไปนานมากเลยแบบสุขภาพเป็นยังไงโอเคหรือเปล่า อยากจะบอกว่ายังโอเคนะคะ คือความจริงมันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แต่แพลวแค่อยากจะแบบโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้แดดร้อนมากๆเลยเนาะพี่ๆเนาะ ร้อนแบบ โอ้โห แพลวไม่อยากออกจากห้องเลยอะ ไม่อยากออกจากห้องแอร์ คือแค่สวิตช์เดินออกไปทิ้งขยะตรงหน้าลิฟต์ในคอนโดคือสุดยอด สุดยอดที่สุด ออกจากห้องแอร์คือเหมือนเตาอบเลย ไม่ไหวอะแบบในอนาคตมันมีเกณฑ์ที่มันจะ เย็นขึ้นกว่านี้ไหม หรือมันจะร้อนขึ้นแบบนี้เรื่อยๆ คือถ้าร้อนขึ้นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวไหมอะ แล้วแบบ คนจะอยู่กันยังไงอะ ก็ต้องย้ายไปในที่ที่แบบ อากาศมันดีกว่านี้เหรอ ประเทศไทยก็คือแบบเป็นทะเลทรายไปแล้วเหรอในอนาคต แต่แพรว่าแพรน้ำหนักเพิ่มเนี่ย ค่าเลือดแพรต้องพังแน่เลย เพราะว่าแพร ก็กินนะ แต่แพรไม่ได้คุมของหวานเลย แสดงว่าน้ำตาลมันจะต้องขึ้นแน่ๆ แต่เห็นแพรตัวเล็กอย่างนี้นะคะ น้ำตาล คอเลสเตอรอล ไขมัน อะไรพวกนี้ คือมันขึ้นไฮหมดเลยนะทุกคน แพรก็เลยจะซีเรียสเรื่องการกินมากในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือขนมน้อยอะไรน้อย แต่พอ เป็นขนมน้อยปุ๊บ นู่นน้อยนี่น้อยปุ๊บ มันก็เลยแบบน้ำหนักมันก็เลยลง การที่แพรจะเพิ่มแพรก็ต้องไปกินพวกแบบ อะไรอะโปรตีน คาร์โบไฮเดรตเยอะนิดนึง แล้วมันเป็นอะไรที่มันไม่อร่อยอะเข้าใจปะ คือให้แพรมานั่งกินอกไก่ไข่ต้มทุกวันแพรก็แบบไม่ไหวอยู่แล้วอะคือแพรมีโรคประจำตัวเป็น PCOS นะคะ PCOS มันก็จะเป็นโรคแบบถุงน้ำในรังไข่ แล้วมันก็จะเป็นผลเกี่ยวกับ ฮอร์โมนอะไรประมาณนี้ พอด้วยความที่ว่ามันเป็นโรคฮอร์โมนปุ๊บ มันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่อง ค่าต่างๆของแพรที่มันเพิ่มขึ้นมา ความจริงหมอก็บอกให้ควบคุมนั่นแหละ แต่แพรก็ ก่อนหน้านี้แพรก็คุมนะ พอคุมปุ๊บน้ำหนักมันก็เลย ฮวบไปเหลือ 42 43 42 43 นี่เริ่มไม่โอเคกับตัวเองแล้วนะ ก็เลยเริ่มกินกินกิน พอถ่ายรูปออกมา มีอยู่ช็อตนึงก็คือไปงานแต่งนะคะ แล้วก็ใส่ชุดแบบ ชุดเดรส เป็นแบบ เปิดคอนิดนึง แล้วแพรรู้สึกว่าแบบ มันเป็นก้างมากเลยอ่ะ มันแบบ หน้าอกก็ไม่มีตูดก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย มันเป็นแบบร่างแห้งๆ แพรเลยรู้สึกมันไม่สวยแล้วแหละ มันเกินคำว่าผอมไปแล้วอะไรเงี้ย แพรก็เลยพยายามที่จะกินกินกินขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็น 45 แต่พอ 45 ปุ๊บ ไอ้ช่วงที่แพรเพิ่มการกินเนี่ย มันกลายเป็นว่าแพร ลืมคิดอย่างนี้ดีกว่า แพลลืมคิดเรื่องการควบคุมปริมาณน้ำตาล แพลคิดว่าตอนนี้ถ้าไปเจาะเลือดที่น้ำตาลพุ่งแน่เลยอะ ไม่เอา เอาใหม่ โอเค เดี๋ยวก็ไปคุมใหม่ คุมน้ำตาลใหม่ เริ่มแต่วันนี้เลย วันนี้ตื่นเช้ามากินแอปเปิล แอปเปิลแล้วก็ข้าวเช้า เป็นบอนชอน โอเค ไม่เป็นไร ข้าวเช้าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป ข้าวเที่ยงเหรอ ข้าวเที่ยงจะได้กินอะไร เพราะแพลกินข้าวเช้า late นะคะวันนี้ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว ข้าวกลางวันน่าจะไม่ได้กิน คงจะได้ไปกินข้าวเย็นเลย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มแบบ healthy กันตอนข้าวเย็นวันนี้แล้วกัน ไม่รู้จะได้กินอะไร แล้วเดี๋ยวหลังจากวันนี้ พรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะมีไป ทำงานนะคะ พอทำงานเสร็จแล้วก็ตอนเย็นเราก็จะกลับมาเก็บเสื้อผ้ากัน เพราะคิดว่าถ้าเก็บวันที่ 10 แบบเผื่ออะไรตกหล่นแล้วจะไม่ทันเอานะคะ เราก็จะเริ่มเก็บตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เพราะวันที่ 10 ก็ไปทำงานทั้งวัน แล้วก็บิน flight แบบกลางคืนเลย อาจจะวุ่น วันที่ 10 อาจจะวุ่นทั้งวัน แล้วไปที่จีนนะแพลอาจจะต้องพูดภาษาอังกฤษ แต่อัดคลิปกับพี่ๆก็ พูดภาษาไทยก็ได้แหละ แต่มันอาจจะมีบาง part ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็แพลอาจจะยังใส่ซับให้ไม่เป็นนะ สุดท้ายตอนนี้เราก็มาจบกันที่คาเฟ่เด็กนะคะ แต่ว่าแพลหิว หิวก่อนตอนเย็นตอนนี้ 4 โมงเย็นนะคะ ทอไหมก็คือ สุดฤทธิ์สุดเดชกับการเล่นกลางแจ้ง
งั้นไปคาเฟ่ผู้ใหญ่ที่มีของเล่นกันแล้วกัน
คาเฟ่ผู้ใหญ่จะมีของเล่นได้ยังไงอ่ะ
คาเฟ่เด็ก
ใช่ค่อยไปคาเฟ่เด็ก
ขอไปคาเฟ่เด็กได้ไหม
คาเฟ่เด็กเหรอ ที่ไหนอ่ะ
รู้ได้ไงว่าอันนี้หนูเคยมา
หนูเคยมาเหรอ
เคย
อืม
จำได้ว่าเคยมาแต่ว่าไม่ได้เล่นหัวสปริงวันนี้ได้เล่น
อ๋อ
จำได้มันมีม้าด้วย
หนูมากับใคร
มากับมามีกับป๊าป๊า
อ๋อ
ก่อนจะเล่านี่เหนื่อยจริงๆขอตัก
หนูปรับแอร์สิอ่ะเดี๋ยวอาปรับให้ หนูนั่งเอาหลังพิงตรงนี้
ไม่
โอเคแล้วแต่
เย็นชื่นใจรีบ รีบไปหาคาเฟ่เด็กตอนนี้เลย
หนูไม่นั่งดีๆเหรอคะ หรือว่าไม่ถนัดร้อนเหรอ
ไม่ ร้อน
โอเค
ตากวันนี้ ตากร้อนตากแดด มาม่าบอกว่าให้กลับ3 ทุ่มไง
นี่จะใกล้จะ3 ทุ่มแล้วเนี่ย
นี่ยังไม่3 ทุ่มเลย
รู้ได้ยังไง
ให้ถึงมืดๆ3 ทุ่มเลยอ่ะ
นี่ยังไม่มืดอีกเหรอ
ยังไม่มืดเท่าไหร่
หิวน้ำแค่ไหน หิวน้ำมากๆเต็ม10ให้เท่าไหร่
100 คะแนน
100เลยเหรอ
100เลย อาพาไปคาเฟ่เด็กได้ไหมอ่ะ
คาเฟ่เด็กมันปิดแล้วค่ะตอนนี้มันเย็นแล้ว ร้านตะกี้ยังปิดแล้วเลย ตอนเราออกมาหนูเป็นคนสุดท้ายในร้านนะตะกี้
เพื่อนด้วย
ใช่ก็นั่นแหละหนูกับเพื่อนเป็นคนสุดท้ายในร้านแต่เพื่อนบอกว่ากลับก่อนหนูถึงยอมกลับใช่ไหม
แต่หนูอยากไปอีกอ่ะ
อืมคาเฟ่เด็กมันเปิดกลางวันไงคะเดี๋ยววันหลังพา ไปฟันแพเน็ตไงไปไหม ฟันแพเน็ตเปิดถึงค่ำๆเลยนะ
ไปก็ได้
โอเค
งั้นอยู่ถึงค่ำๆเลยได้ไหม
ใช่ได้สิ
แต่ว่าตอนนี้พาไป คาเฟ่ก่อนได้ไหมหิวน้ำแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปกินที่บ้านก่อนได้ไหม
ไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
อยากไปกินที่ร้านอ่ะ
เอ้าตะกี้เราเพิ่งออกจากร้านมาไงคะ อืม
เพิ่งจะออกจากบ้านเองนะ
ใช่เราเพิ่งจะออกจากร้านเองนะ
แต่หนูอยากไปคาเฟ่อะ
หนูเพิ่งออกจากคาเฟ่ไงคะ
แต่หนูอยากไปคาเฟ่
อืม
ได้ไหม ได้ไหมคะ
ไปขอมาม้าหนูเลย เดี๋ยวเราไปขอมาม้าหนูถ้ามาม้าหนูให้ออกอาพาออกเลยโอเคไหม เพราะตะกี้มาม้าหนูไลน์มาหาอาแล้วแล้วบอกว่ากลับกี่โมงคะ
ก็กลับ5 ทุ่มไงคะ
<laughs> 5 ทุ่มไม่ได้ค่ะ
6 ทุ่มเหรอคะ
ไม่ได้
อะไรอะทำไมมาม่าให้ขอหนูอนุญาตมาถ้ามาม่าอนุญาตหนูแล้วอาพาขับไปเลยได้ไหม
ได้ได้เลยถ้ามาม้าอนุญาตอาพาออกบ้านเลยดีไหม
โอเค
โอเค
แต่ว่าไม่ต้องดึกมากเท่าไหร่นะ
ได้ค่ะ
หนูมาคาเฟ่เด็กอารุกิอ่ะหนูไม่เคยหยิบของเล่นในกล่องอะไรพวกนี้เลยนะหนูเล่นแค่ตรงโต๊ะเอง
อืมความจริงในกล่องเขาก็ให้เล่นได้นะ
อ๋อหนูไม่รู้
อืมวันหลังก็เล่นในกล่องก็ได้
ไปคาเฟ่เด็ก
ที่อื่น
ใช่
โอเคได้ค่ะ
คาเฟ่เด็กทุกวัน
โอเคได้เลยเดี๋ยวอาไป ทำการบ้านก่อนว่า คาเฟ่เด็กอยู่ตรงไหนอีก
อาเป็นเด็กเหรอ
อืมอาพาหนูไปไง
อาขี้เกียจรูดบัตรเหรอคะ
รูดบัตรอะไรเหรอคะ
รูดบัตรตรงที่เราออกมาค่ะ
อ๋อตรงทางด่วนใช่ไหม
ใช่
รูดบัตรได้ค่ะแต่ว่าคาเฟ่ที่เราไปมันไม่ต้องผ่านตรงนั้นไง เราไม่ต้องรูดบัตร สวัสดีค่ะ มาส่งค่ะ
ไม่ใช่
เบอร์อะไรนะ เลขเท่าไหร่นะ อ๋อแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ก็ไปส่งทอไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ พอไปส่งปุ๊บ ก็คืองอแงจะไปคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งแต่ว่ามันปิดหมดแล้วนะคะ คาเฟ่เดิมที่เพิ่งออกมาก็ปิดแล้ว ก็เลยบอกทอไหมว่าแบบไว้วันหลังได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไม่ยอม พาไปส่งที่บ้านก็ไม่ยอมลงรถ ก็เลยต้องไปส่งที่คลินิก เพราะว่าแม่นางอยู่ที่คลินิกนะคะ แม่นางก็ช่วยคุยอะไรอย่างงี้ก็โอเค แล้วก็งอแงจะให้พรุ่งนี้มารับไปส่งไปโรงเรียน แม่นางก็เลยต้องเจรจาต่อรองว่าแบบเออไม่ได้ เพราะว่าแบบแพลต้องทำงานวันพรุ่งนี้ ก็เลย เรียกว่าอะไรอะยื่นข้อเสนอไปว่าเดี๋ยวแพลไปจีนก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาจากจีนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกรอบหนึ่ง เป็นคนขี้ใจอ่อนอะกับหลานกับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือถ้าให้ได้ก็จะให้อะแล้ว คือพอเห็นเขาอ้อนเขาอยากไปอีกเราก็เออทำยังไงดีปฏิเสธยังไงดี ยากเนาะปฏิเสธเด็กอะแบบไม่ได้ใจไม่แข็งอะขออะไรมาก็ค่ะ โอ้ยแล้ววันนี้เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยมากมันน่าจะด้วยอากาศมันร้อนมากแล้วทอไหมเขาแบบ อยากจะนั่งอยู่ข้างนอกอะ เขาอยากจะเล่นสวนอยากจะเล่นอะไรอย่างนี้เราก็โอเคปล่อยเขาไปก็ให้เขามากินน้ำเป็นพักๆก็โอเคค่ะวันนี้ก็สนุกดีแค่ว่าเพลียนิดหน่อยเดี๋ยวกลับขึ้นไปก็ ไป เก็บเสื้อผ้า แพรว่าอาจจะยังไม่เชิงเก็บเสื้อผ้าอาจจะไปรีดก่อนแล้วก็คัดก่อนว่าแบบชุดไหนชุดไหนแล้วก็มากองกองกองไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้น่าจะเป็นเหมือนกับว่า final ว่าจะเอาตัวไหนเข้ากระเป๋า คิดด้วยอย่างนั้นนะ ก็วันนี้คร่าวๆน่าจะประมาณแค่นี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่จะอัพคืนนี้จากที่ไม่ได้อัพนานมากๆนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีไปทำงานใช่ไหมทำงานเก็บกระเป๋า ซื้อของใช่ต้องซื้อของไปฝากแบบเพื่อนที่จีนด้วยเพราะว่า เขาแบบ เขาดู service ดีมากเลยเขาบอกเขาเตรียมนู่นให้เขาเตรียมนี่ให้ เดี๋ยวจะมีของนี่ให้นะจากหัวหน้าเขาเรารู้สึกว่าเราต้องแบบ ต้องมีอะไรไปแบบแลกกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อของด้วย แล้วก็เก็บของวันนี้วันที่8พรุ่งนี้วันที่9แพลบินวันที่10คิดว่า มันต้องสนุกแน่ๆเลย เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวแพลเก็บของในรถแล้วก็ขึ้นห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย